สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันจิราพรสุทธิสน นุ้ยค่ะ พิธีกรรับเชิญจากโชคอำนวยเทเลวิชัน หรือที่ผู้คนทั่วประเทศและต่างประเทศ รู้จักเราดีในนาม CTV Thailand ค่ะ ซึ่งเป็นทีมงานถ่ายทำสารคดี และประเพณีระดับชาติ อีกทั้งยังเป็นสื่ออิสระที่มีค่าตัวสูงสุดในการถ่ายทำงานประเพณีไทยอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ CTV Thailand นี้เป็นทีมงานที่ถ่ายทำงานประเพณีไทย แทบจะบอกได้ว่าเป็นเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีอยู่ในขณะนี้ก็ว่าได้ค่ะ เพราะเป็นทั้งทีมงานถ่ายทำ ตัดต่อ และสามารถโชว์สดๆได้ที่หน้างาน นับได้ว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่สามารถโชว์ได้ในระบบความคมชัดสูง ในรูปแบบ Blu-ray DVD และ VCD ไปพร้อมๆกันค่ะ ผลงานต่างๆของ CTV Thailand ได้ออกอากาศและวางจำหน่ายตามแผงซีดีทั่วประเทศ และยังเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลก ผ่าน YouTube ช่อง CTV Thailand อีกด้วยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ นุ้ยและ CTV Thailand จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับผลงานลำดับที่ 15 ของ CTV Thailand ค่ะ โดยใช้ชื่อผลงานนี้ว่า ราชาบุญบั้งไฟไทย ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาประเพณีบุญบั้งไฟทั่วประเทศ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง สวยงาม น่ารัก และโดดเด่นที่สุดจากหลาย ๆ พื้นที่ ไม่ว่าจะเป็น ยโสธร พนมไพร หนองด่าน บ้านธาตุ ศรีบุญเรือง นามะเฟือง สุวรรณภูมิ หรือจากสถานที่ต่างๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าขนเอามาประชันกันให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมกันอย่างจุใจเลยล่ะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ตามนุ้ยและ CTV Thailand ไปรับชมประเพณีบุญบั้งไฟไทยพร้อมๆ กันเลยดีกว่าค่ะ